ถ้าอยากให้ข่อยใส่เนี่ยให้หัวหน้าใส่เนี่ยใส่หยังหลายๆ แม่เอาเงินมาให้ครับ หมูอยู่ที่1 กิโลถ้าไปผู้ใดไปเป็นแม่บ้านนะไปจ่ายตลาดอยู่ที่150 30 40โลเงินกี่บาทครับแล้วส่วนผสมต่างๆเนี่ยงบวันหนึ่งอยู่ที่เกือบหมื่นนะครับกับเข้ารอบหนึ่งเกือบหมื่น แต่ละรอบแม่คือถ้า คอมเมนต์แบบโสลมโสตายอีหลีแบบจริงจังมากเลย นะครับบ่าวนนท์บ่พอใจมากเลยกับคอมเมนต์ที่ว่าต้มผักบ่สะเด็ดน้ำบ่สะเด็ดน้ำในที่นี้บ่แม่นว่าน้ำมันย้อยแบบเป็นสายเป็นทางคือเปิดน้ำก๊อกนี่เด้แม่ก็ธรรมดาล้างผักขึ้นใหม่แล้วก็สะเด็ดน้ำมันก็มีน้ำหยดย้อยเป็นธรรมดาแม่นบ่แม่ อันนี้แหละบ่าวนนท์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสวัสดี774ท่านนะครับ บ่าวนนท์เป็นคนคิดหลายอยู่แล้วแม่ข่อยเมื่อยเมื่อยแม่อีหลีข่อยเจ้าของเลยแม้กระทั่งบางเทื่อแฟนคลับมาหาเมื่อคืนนี้แม่มาหาก็บ่ทันเห็นบ่าวนนท์บ่าวนนท์ไข้ขอโทษหลายๆแม่หงทองหมื่นฤทธิ์ที่สุรินทร์เพิ่นเอาผ้าไหมมาฝากบ่าวนนท์ก็บ่เพิ่นแต่งมาแต่บ้านก็บ่เห็นบ่าวนนท์ เพิ่นก็ว่าเครียดหลายบ่เห็นลูกชายก็เลยแม่ข่อยไข้อีหลีเมื่อคืนนี่เทิงไลฟ์สดเทิงหนาวเทิงสั่นเมื่อคืนนี่ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สด ต้องซื้อบัตรเท่านั้นถึงจะเข้าชมได้นะครับหรือบ่แน่ อาจจะไปไลฟ์ที่เพจคณะก็ได้นะครับ แต่บ่าวนนท์สิบอกหัวหน้าไปไลฟ์ในกลุ่มปิด ท้อแท้แม่ข่อยท้อแท้ข่อยคิดฮอดบ้านทุกมื้อนี่บ่าวนนท์ก็คิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดแม่เพราะว่าบ่าวนนท์มีแม่เหลือแม่ผู้เดียวแล้ว เหลือแม่ผู้เดียวแล้วพ่อบ่าวนนท์ไปจากแล้ว บัดนี้แม่ใหญ่ก็มาจากหนีจากบ่าวนนท์อีกมื้อวานนี่ข้ามลำน้ำซีมาป่องลอยอังคารแม่ใหญ่ข่อยก็ไห้ นี่มาสารคามนัดเนามันส่วนอ้ายเจ้าบ่เข้าสำนักงานบ่โอ้ยอ้ายบ่เข้าดอกหลาถ้าอ้ายเข้าไปอ้ายก็คือสิไห้คือเก่าดอกคิดฮอดเพิ่น เลยแม่บ่ไห้อีหลีบ่มีผู้ใดที่ บ่าวนนท์รับประกันได้เลยไม่มีใครทำงานได้เท่าบ่าวนนท์เลยอีหลีถ้าเปิดโตค่าจ้างค่าโตบ่าวนนท์นี่บ่าวนนท์ก็บ่ได้บอกว่าอ้ายทิปบ่ให้ทิปหรือบ่ได้ข่อยก็บ่ได้ปากได้เว้าแม่ ด้วยใจมันรักครับด้วยความผูกพันครับข่อยอยู่กับหัวหน้ามา8 ปี อยู่ตั้งแต่ลำบากนะครับเป็นหยังถึงบ่าวนนท์อยู่ ด้วยความรักบัดนี้แม่ใหญ่บ่มีแล้วแม่ นะครับแม่ใหญ่บ่มีแล้วบ่าวนนท์คิดในใจแล้วว่าถ้าแม่รัฐมาเปลี่ยนบ่าวนนท์ปุ๊บบ่าวนนท์ก็จะกลับไปอยู่บ้านแล้ว ข่อยใจดีสุดแล้วแม่อีหลีมาเห็นวันนี้แบบทั้งไข้พร้อมแม่ทั้งหนหวยพร้อมทั้งกินข้าวบ่ได้พร้อมกินไปก็คือสิมีแต่ฮากหลายถ้าเว้าบาดหูบาดตาบาดคำอีพ่ออีแม่ก็ดี ข่อยอดบ่ได้ อีหลีข่อยอดบ่ได้ มันบั่นทอนจิตใจมากเลย คืออีแม่เพิ่นว่าน่ะถ้าอยากให้ใส่หมูใส่เนี่ยหลายๆโอ้บางวันก็กินเนื้อไก่บ้างบางวันก็กินปลาบางวันก็กินหมูนะครับการเฮ็ดกับข้าวมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็สถานะของตลาดนะครับว่ายังมื้อเช้านี่ได้ของหลายแน่นอนเพราะเป็นตลาดเช้ามากเพราะว่าเลิกเที่ยงคืนก็ไปเลยบ่าวนนท์สิไปตลาดจตุจักรจตุรัสถ้ามื้อใดก็สิม้างเวทีรถอยู่หลังเวทีก็สิออกได้ก็3 โมง 4 โมงไปฮอดตลาดก็เที่ยงแล้วตลาดวายแล้วว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็ต้องเปลี่ยนเมนูใหม่เพราะของตลาดมันไม่มีนะครับ การชมไลฟ์สดหรือการ